คุณเชื่อไหมครับว่าในกรุงเทพมหานครมีต้นไม้ที่อายุถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีอยู่ เดี๋ยววันนี้จอนจะพาทุกคนไปดูกันครับ
Oh my god.
ต้นไม้ที่คุณกำลังมองเห็นนี้มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และก็เป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะ เสรีภาพ สันติภาพ และก็มิตรภาพ นั่นคือต้นมะกอกโอลีฟครับ และนี่ก็คือต้นมะกอกโอลีฟที่มีอายุยาวนานถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปี เป็นพันธุ์ที่ชื่อว่าฟรากานำเข้าจากประเทศสเปน ลักษณะของสายพันธุ์นี้จะมีลำต้นที่สูงใหญ่ แล้วก็มีการบิดเกลียว มีการแผ่กิ่งก้านสาขาที่กว้างกว่าทุกๆสายพันธุ์นะครับ และด้วยรูปร่างที่มีฟอร์มลีลาแบบนี้ก็เลยถูกหยิบยกไปใช้ในหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์อีกด้วยครับ ต้นมะกอกโอลีฟเป็นพันไม้โบราณนะครับ เพราะว่ามีการขุดค้นพบซากฟอสซิลของต้นมะกอกโอลีฟที่มีอายุกว่าล้านปีได้ในประเทศอิตาลีเลยนะครับ ซึ่งต้นมะกอกโอลีฟก็มีอยู่หลากหลายสายพันธุ์ และก็มีลักษณะทางพฤกษศาสตร์ที่ใกล้เคียงกัน แต่ก็มีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยขึ้นอยู่กับถิ่นกำเนิดครับ โดยมีสายพันธุ์ที่เป็นยอดนิยมก็อย่างเช่นเลคชิโนซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่นำเข้าจากประเทศอิตาลี ลักษณะจะเป็นการแตกใบและจะค่อนข้างเป็นระเบียบ มีทรงพุ่มที่สวยงาม พันธุ์นี้จะเหมาะกับการตกแต่งในคาเฟ่หรือบ้านสไตล์มินิมอลนะครับ เพราะว่ามีความเรียบง่ายสบายตา ส่วนสายพันธุ์ที่สองก็คือโอจิบลังกาซึ่งนำเข้าจากประเทศสเปน สายพันธุ์นี้ต้องบอกว่าได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทยของเรานะครับ เพราะว่ามีลักษณะที่โดดเด่นในเรื่องของใบสีเขียวอมเทาที่เรียกว่า silver green แล้วก็มีลวดลายเปลือกไม้ที่มีความอิสระ ผิวเปลือกลำต้นจะมีมิติที่ซับซ้อน ยิ่งอายุมากขึ้นเท่าไหร่ลำต้นก็จะเริ่มบิดเกลียว แล้วก็จะเกิดโพรงขึ้นมาทำให้มีเสน่ห์ชวนมองได้ไม่น่าเบื่อ จริงๆผมมองว่าลักษณะมันจะคล้ายกับต้นบอนไซขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งดูสวยงามเลยทีเดียว และพันธุ์สุดท้ายที่ได้รับความนิยมก็คือฟลากาซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่นำเข้าจากสเปน สายพันธุ์นี้จะมีลักษณะที่มีลำต้นสูงใหญ่ มีการบิดเกลียวแล้วก็แผ่กิ่งก้านสาขาที่กว้างกว่าในทุกๆสายพันธุ์เลยนะครับ สายพันธุ์นี้เนี่ยต้องบอกว่าจะพบได้ในป่าลึกเท่านั้นเลยล่ะครับ ส่วนวิธีการปลูกต้นมะกอกโอลิฟก็ง่ายมากเลยครับ แค่คุณต้องรดน้ำเฉพาะช่วงเช้าแล้วก็ต้องวางตำแหน่งของต้นไม้ให้โดนแดดเต็มวัน แต่อย่าให้น้ำมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าจะทำให้ใบเหลืองได้ครับ ซึ่งถ้าใครสนใจที่จะซื้อหาต้นมะกอกโอลีฟผมก็อยากแนะนำให้มาเที่ยวงาน La Primavera The Greatest Grand Sale ที่จัดขึ้นมาสำหรับสาวกคนรักต้นมะกอกโอลีฟโดยเฉพาะนะครับ ที่นี่จะรวมต้นมะกอกโอลีฟหลากหลายสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยม มีอายุหลายร้อยปีมาให้คุณได้เลือกชมและก็เลือกซื้อนะครับ โดยได้มีการลดราคาต้นมะกอกโอลีฟสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมของแถมมากมาย ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้นะครับ มากันได้ที่แกลเลอรี่ La Primavera บางนาตราดซอย สี่สิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะครับ แล้วเจอกันที่ La Primavera ครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องของจอนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Drink my morning coffee, yeah.